สวัสดีครับผม วันนี้ผมมานำเสนอโปรเจกต์ชื่อ Business Simulator Game ครับผมเกมจำลองบริหารธุรกิจนะครับผมนายวิทยวัฒน์สัมจิตครับ
ผมนายเภสัชทิวครับ ที่มาและความสำคัญนะครับผม ปัจจุบันเกมได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา โดยมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทชีวิต ให้มีรูปแบบการเล่น ภาพ เสียง เนื้อหา หรือไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการนำเสนอเรื่องราวของเกม ซึ่งสามารถใช้งานเกมร่วมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การติดต่อสื่อสาร ด้านการศึกษา และด้านการประกอบธุรกิจ และการเข้าถึงเกมสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ
ครับผม ประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับผมผู้เล่นมีความเข้าใจในการบริหารเกี่ยวข้องกับบริษัทและเบื้องต้นมากยิ่งขึ้นนะครับผมสองครับมีผู้เล่นมีช่องทางการเรียนรู้เพิ่มขึ้นในรูปแบบของสื่อบันเทิงนะครับผมสามนะครับสามารถนำความรู้ที่ได้จากเกมมาใช้ประโยชน์ในธุรกิจได้นะครับผม
วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับผม เพื่อให้ผู้ใช้ฝึกการแก้ไขปัญหาในธุรกิจ ข้อ 2 เพื่อสร้างความเพลิดเพลินและการเรียนรู้ในการบริหารธุรกิจจากการจำลองเกมนะครับ ข้อ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานเกม Simulator เกมจำลองการบริหารธุรกิจครับ
ข้อจำกัดนะครับผมก็ไม่สามารถเลือกตัวละครได้นะครับผมแล้วก็ข้อสองครับไม่สามารถเลือกตำแหน่งของเครื่องผลิตได้นะครับ นี่เป็นภาพตอนกำลังทดสอบนะครับผมแล้วก็กำลังใช้งานนะครับ โอเคครับต่อไปครับผมเป็นเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะ เข้าวิธีการใช้งานนะครับผมในการเล่นเกมนะก็คือ ผมจะแปะหน้าลิงก์ของเกมเอาไว้นะครับมันเป็นแพลตฟอร์ม Roblox นะครับ เวลาการเข้าเกมเราก็กดนี่ครับก็รอสักครู่ โพลีกอนลงไปในช่องสีแดงตรงนั้นมันก็จะได้รับเงินจากตรงนี้ มันก็จะมีเงินขึ้นตรงคำว่า cash ข้างหลังนี่นะครับ แล้วก็ ผมจะมาให้ดูตรงส่วนของ เวลาเราจะซื้อของในแต่ละชิ้นนะครับผมว่า มันจะได้เป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ ผมทำแยกไว้เนื่องจากว่าในการเล่นแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินในเกม ที่เรา ได้จากการ กดคลิกนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมทำแยกมาเพื่อ test ว่าเวลาเราซื้อของอ่ะ มันจะเป็นรูปในรูปแบบไหนนะครับผม สมมติว่าผมมีเงินอยู่70 บาท กดเดินเข้าไปครับก็จะเป็น tycoon ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นระบบ auto นะครับ อันนี้ก็เป็นเงิน50 บาทก็ซื้อตัวนี้ขึ้นมาครับผม เราอัปเกรดไปเรื่อยๆครับผมเกมนี้คือเราจะแข่งกับผู้เล่นทั้ง4คนครับผม ในการหาอะไรในการ ว่าเราจะพัฒนา tycoon ของเราไปได้ไกลขนาดไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในแต่ละอันนะครับ มันจะมีจำนวนเงินบอกอยู่แล้วว่าใช้เท่าไหร่ในการอัปเกรดหรือซื้อนะครับผมก็ พอเราอัปเกรดครบแล้ว นะครับผมเราก็สามารถ ซื้อบ้านข้างนอกได้ครับ นะครับผม แล้วข้างในก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับ ในแต่ละสีครับก็จะมีบ้าน ที่เหมือนกันนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ test ตอนเข้าเกมแบบว่าเป็นหน้า launcher ของละครให้นะครับ